อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง พี่น้องคะ ก่อนที่เราจะรับฟัง ขอให้ทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่น โดยไม่มีเจตนาด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนพร้อมแล้ว ที่จะฟังคำตรัสของพระองค์ พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ 24 มีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย นี่เป็นช่วงเวลาในชีวิตที่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลอันใดที่รักทรัพย์สินสิ่งของหรืออำนาจที่เจ้ามีอยู่ การที่จะทำเช่นนั้นได้ เจ้าจำต้องเข้ามาพักพิงในเรา ซึ่งเป็นที่ที่เจ้ามีทุกสิ่งครบบริบูรณ์ ลูกเอ๋ย จงอบอุ่นใจอยู่ในความรักของเรา เพราะเมื่อเจ้ารู้สึกผ่อนคลาย มือที่คอยแต่จะไขว่คว้าของเจ้าก็จะมาแบออกและปล่อยให้สิ่งที่เจ้าหวงแหนอยู่ในความดูแลของเรา เมื่อใดที่เจ้าตระหนักได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา เจ้าก็จะรู้สึกปลอดภัย แม้นอยู่ท่ามกลางวิกฤตหรือความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ลูกเอ๋ย พระเจ้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งเจ้า เป็นพระเจ้าผู้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราเหมือนเดิมทั้งวันนี้และ วานนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจเมื่อเจ้ายอมปล่อยมือจากสิ่งต่างๆให้อยู่ในการดูแลของเราจงจำไว้ว่าเราจะไม่ยอมปล่อยมือของเจ้าเลยในเราเจ้าจะมีความปลอดภัยซึ่งไม่มีใครหรือสถานการณ์ใดๆจะมาฉวยไปได้ อาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่89ข้อ15ชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขโอ้ข้าแต่พระเยโฮวา พวกเขาจะเดินในความสว่างจากสีพระพักตร์ ของพระองค์ฮีบรูบทที่3ข้อ8พระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจการอิสยาห์บทที่41ข้อ13เพราะเราคือพระเยโฮวาพระเจ้าของเจ้าจะยึดมือขวาของเจ้าไว้คือเราเองจะพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลยเราจะช่วยเจ้า อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกทุกคนพระองค์ทรงตรัสว่า อย่าให้พวกเรานั้นปล่อยมือจากสิ่ง ที่พระองค์ทรงประทานให้พวกเรา จงไว้วางใจและยอมปล่อยมือของ เรา ปล่อยมือของเจ้า ไปกับเราเจ้าจะมีความปลอดภัยถึงไม่มีใครหรือสถานการณ์ใดๆจะมาฉวยไปจากเจ้าได้ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกไม่ว่าลูกจะ ประสบการณ์สิ่งใดเมื่อทูลต่อพระองค์พระองค์จะทรงช่วยและทรงปกป้องเราทรงจับมือเราไม่ปล่อย พี่น้องคะ สำหรับวันนี้แม่หนูขอให้ ทุกคนที่จะ นับพระพรที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกเราพระพรของพระองค์นั้นนับไม่หมดตั้งแต่เราไม่มีอะไรจนเรามีทุกสิ่งทุกอย่างตอนเช้าทุกวันแม่หนูจะนับพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้แม่หนูและครอบครัวนับเท่าไหร่ก็ไม่หมดพระองค์ทรงตรัสว่าแม้นความทุกข์ลำบากจะเกิดขึ้นแก่ ข้าเมื่อใด มีภาระหนักมาก คิดว่าแบกไม่ไหว ลูกทุกคนหันมานับพระพรย้อนดูทีละอันแปลกแต่จริงแน่แล้วพระเจ้าทรงโปรดช่วย ลูกนับพระพรของลูกทีละอันนับพระพรซึ่งพระเยซูประทานนับพระพรนั้นนับดูทีละอันนับพระพรของลูกที่พระเยซูประทานแม้นบุคคลทั้งปวงจะมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่พระเจ้าสัญญาจะให้พรจนนับไม่ไหวพวกเราจะได้รับพระพรซึ่งเป็นทรัพย์สินเงินทองที่หาซื้อไม่ได้และพระเจ้าประทานบำเหน็จให้พวกเราทุกคนจนเหนือบรรยาย เวลา ลูกทุกคนต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือใหญ่ ไม่ละอาอ่อนใจพระผู้เป็นเจ้าอยู่ใกล้พวกเราเสมอ ให้พวกเรานั้นนับพระพรเพราะทูตสวรรค์ป้องกันช่วยปลอบโยนดวงจิต พวกเราทุกคนจนตลอดสิ้นกาลพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาให้พระพรทุกสิ่งทุกอย่างกับเราจนนับไม่ถ้วนทุกๆวันทุกๆคืนและเมื่อตื่นขึ้นมาพระพรก็เต็มไปบ้านของเรา จนไม่มีที่จะเก็บพระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเลี้ยงดูลูกและให้พระพร กับลูกทุกคนอย่างมากมายลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ให้เราพร้อมใจกันที่จะ เข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานของลูกๆทุกคนที่จะขอทูลต่อพระองค์เพื่อให้พระองค์นั้นได้ทรงปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่เกิดภัยพิบัติอยู่ในขณะนี้ ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกและประชาชนทุกคนให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยและภัยที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ต่างๆในขณะนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้พ้นจากภัยพิบัตินี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกที่จะให้ทุกประเทศหลุดพ้นจากภัยพิบัติด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อ ลูกทุกคนฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดี ลูกขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกได้นำมาถวายนี้ด้วยเถิดลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ